หางซิปของกระเป๋าสตางค์ใบยาวทุกใบนะคะ จะมีตัวเลขสองชุดด้านละเก้าตัวค่ะ ตัวเลขด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวเลขที่มีความหมายเน้นในเรื่องของณเมตตานะคะณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราจะค้าขาย จะติดต่อการงาน จะอยู่กับแฟน จะไปสมัครงานต้องเน้นณเมตตาเหมือนใบเบิกทางนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวเลขที่มีความหมายหนุนการเงินที่มาจากโชคลาภ เป็นช่วงเลขของเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หลายคนก็อยากมีโอกาสมีช่องทางของเงินก้อนใหญ่มีโชคลาภเข้ามาใช่ไหมคะ ความลับของศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่หลายคนใช้เคล็ดลับของศาสตร์แห่งตัวเลขเป็นตัวช่วยในเรื่องของการนำพาความโชคดีในเรื่องของการงานการเงินมาให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนอกจากจะมียันคาถายันพลังตัวเลข มีเครื่องรางดึงดูดเงินแล้วนะคะ ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งความลับค่ะ ในเรื่องของการนำพลังงานที่ดีนะคะ ที่จะดึงดูดโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภมาให้ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบยาวเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ออกแบบเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและเป็นมงคลตามศาสตร์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ เพราะตามศาสตร์ของญี่ปุ่นเขาจะถือว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เงินชอบอยู่ ใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบยาวสีดำใบนี้นะคะ เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้หลายวันเกิดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ ไม่ว่าพุธกลางวันหรือกลางคืน วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ ใช้ได้หลายวันเกิดมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ใบยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นใบสั้นจะเป็นแบบพับนะคะ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท